ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับวันนี้ส่งงาน ปิดฝาสูบนิสสัน Big M นะครับตัวนี้รหัสเครื่อง BD25 นะฮะแต่เป็นฝา หัวฉีดเล็กนะฮะ ครับอันนี้ก็ ขัดทำความสะอาดเรียบร้อยอันนี้มีอาการน้ำดันออกหม้อน้ำนะฮะ ครับน้ำดันออกหม้อน้ำก็เลยส่งหม้อน้ำไป ล้างนะครับผ่าล้าง ที่เราเห็นอันนี้คือล้างมาแล้ว ข้างในจะโล่งๆหน่อยในหลอดจะโล่งฮะ แต่ ตอนที่ยังไม่ล้างฮะค่อนข้างจะตันอยู่เยอะด้วย อันนี้ก็คือจะเปิดฝาบนตัวนี้ออก ล้างนะครับอันนี้ร้านหม้อน้ำทำมาเรียบร้อยแล้ว ครับส่วนอันนี้ก็ เนี่ย อันนี้ใส่ประเก็นดีหน่อยครับ ของนิสสันกรุ๊ปเรา ของแท้ยังพอมีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นฝาสูบอันนี้ไปปาดมาจากโรงกลึงเรียบร้อยแล้วครับประกอบ พร้อมรอยกนะฮะ อันนี้จะเห็นมันหน่อยก็คืออันนี้ ลงน้ำมันกันสนิมไว้ก็พวก โซเน็กคือว่าน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ช่วยกันสนิม ครับ ส่วน ตัวนี้ขันน็อตนะครับ สะท้อนแสงไฟนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ขันกัน3 step นะครับ step แรกก็39ถึง44 นิวตันเมตรนะครับก็ประมาณอย่างนี้ก็บอกว่า23ถึง34 FT แล้วก็รอบที่2ก็54ถึง59นิวตันเมตรนะครับส่วนฟุตปอนด์ก็คือ40ถึง43ฟุตปอนด์ แล้วก็รอบที่3นี้ขันองศานะครับ90องศา ก็จะมีบอกไว้อยู่ว่าการทำ องศานะฮะ ครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยยกฝาขึ้นนะฮะเอาปากเกนใส่ยกฝาขึ้นแล้วปิดฝาแล้วขันครับ ครับเดี๋ยวมีต่อ part 2ฮะ